เรื่องยาเสพติดนะครับ อำเภอรัตนบุรีมีการอบรมลูกหลานผู้ติดยา ผู้เสพผู้ค้าผู้หยังนะครับ มีปลัดฝ่ายความมั่นคงนะครับ ออกหาผู้ที่มีเพิ่นมีรายชื่ออยู่ทางสภ.รัตนเพิ่นมีรายชื่อเกือบเบิดนั่นล่ะ นะครับเพิ่นอบรมอยู่วัด หยังบ้านนั่นเท่านี่วัดทุ่งศรีจำวัดหนองศรีจำปานี่ นะครับอยู่สามรุ่นรุ่นละห้าสิบคนกับมีพี่น้องชาว บ้านเฮาตำบลใกล้เคียงนะครับไปเข้าร่วม อบรมบำบัด ผู้เสพยา คือกฎหมายใหม่เพิ่นเขียนขึ้นมานี่ ในรัฐบาลคสช.นี่ เรื่องยาเสพติดผู้เสพนี่ถือว่าเป็นผู้ป่วย นะครับ ผู้เสพนี่คือผู้ป่วยเพิ่นว่า ก็ได้ใจ คนเสพ จับมือนี่ตรวจพ่อสีม่วงอีกสามมือ ไปตรวจอีกบ่พอ ไปไปบำบัดไปแป๊บเดียวก็ออกมานะครับ ก็เฮ็ดให้เหลือง นะครับฉะนั้นยาเสพติดมากมาย มือประชุมประจำเดือน มีการจับกุมนะครับปลัดสนทนานี่ ลูกเขยบ้านน้องแก้วนี่ กำลังประชุมอยู่เขาโทษด่วนนะครับทางตำรวจ เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับหมู่นี้นะครับ หลายหมู่บ้านหลายชุมชนนะครับ ล่าสุดอยู่แถวตำบลทับใหญ่ สองพัน กว่าเม็ด นะครับ มีอยู่นะครับตอนนี้แห้งถือแห้ง ฉะนั้นพี่น้องของเฮาก็ เบิ่งลูกหลานหลาน มันบ่คุ้มดอกนะครับ เงินได้มาง่ายๆก็เสียไปง่ายๆ ขยันอดออม ชีวิตของเฮามันสิดีขึ้น ครอบครัวก็สิบ่มีปัญหา นะครับส่วนมากครัวเรือนที่มีปัญหาก็คือเรื่องสิ่งเสพติดนะครับ อบายมุขต่างๆนะครับฉะนั้น ขอฝากพี่น้อง เจ้าต้องจ่ายภาษีติดต่อก็บ่ได้โอ้ยาก ผมนี่ หลาย หลายแห่งโทรมาหานี่ หลอกลวงจากการพนันออนไลน์เบิดเนื้อเบิดตัว หลายคนถูกหลอกเป็นแสนเป็นสิบล้านก็มีอีหยังจะให้เขาหลอกหลายหรอกผมว่า อ่าบางคนเป็นเป็นสิบล้านห้าสิบล้านอยากรวย เห็นเขาบอกดี เงินอยู่ใน โทรศัพท์เจ้าของ เออหลายคนเอออยากได้งานง่ายๆแค่เปิดบัญชี เออบ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆอ่า บัดนี้เรื่องแม่งบ่แม่นเรากดทิ้งเลยถ้าบ่แม่นพี่แม่น้องเฮานั่น เออถามมาจากไสโลดผมนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านจักเขาเอาเบอร์มาแต่ไสบ่ฮู้จักหน่วยงานไส โอ้ เป็นหนี้เป็นสินก็ให้ผมรับผิดชอบนำเอาเองโลดเป็นหยังผมว่าผมบอกไปเลยเด้ <laughs> เฮ้ยเจ้าก็ฮู้อยู่จังซั่น สิให้ครับเอาเลขนี่ไปให้ครัวเรือนนั่นเพิ่นบอกนะครับนี่คือความห่วงใยนะครับพี่น้อง ทางงานทางสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรี สาธารณสุขอำเภอรัตนบุรีมีเรื่องนำเรียนพี่น้องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่สำคัญคือ หนึ่งเรื่องไข้เลือดออก นะครับ เรื่องโรคไข้เลือดออกปีนี้สาธารณสุขอำเภอรับแจ้งนะครับว่ามีการระบาด หลายพื้นที่หลายหมู่บ้าน นะครับ ตำบลรัตนบุรี ตำบลน้ำเขียวบ้านอาญา เกือบเบิดหมู่บ้าน ตอนนี้มีการควบคุมอยู่ นะครับบ้านจานตำบลทับใหญ่ หมู่หกหมู่แปดหมู่เก้าสามหมู่ตอนนี้ระบาดรุนแรงนะครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ลงเรื่องไข้เลือดออกปีนี้ ตอนนี้นอนอยู่ ไอ ซี ยู สุรินทร์มีหนึ่งรายนะครับแล้วก็ อ่าอยู่นอนไปนอนสุรินทร์ แล้วก็รักษาอยู่รัตนก็มีหลายนะครับ บ่แม่นแต่เด็กน้อยเด้ อายุ สี่สิบห้าสิบสามารถ เป็นโรคไข้เลือดออกติดนะครับย้อนยุงลาย อย่าให้มันเกิดตอนนี้หนองบัวทองยังบ่ทันได้รับรายงานเกี่ยวกับผู้ติดผู้เป็นไข้เลือดออกสงสัยกับบ่บ่บ่แม่นนะครับตรวจเช็คแล้ว ทางหมู่สี่บ่มี นะครับตอนนี้ยังยังปลอดภัยอยู่ หลายคนก็อสมทางเจ้าหน้าที่รพสต ก็เน้นย้ำให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ เชิญเชิญชวนพี่น้องทำความสะอาดความกะโกกะลา แหล่งน้ำขังลูกน้ำ ครับ มาที่นี่เรื่องแผน แผนของการออกพ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย เดือนนี้เนาะรอบรอบที่สองของตำบลเฮา ก็สีวันที่เท่าใดล่ะ ประมาณเดือนนี้นะครับ เพิ่นมีแผน บ้านนี้เฮาติดเฮาบ่ทันฮู้ บัดยุงตัวตัวต่อไปมันมากัดของเฮานั่นมันได้รับเชื้อไปแล้ว บาดมันก็แพร่บัดนี้มันบิน ไกลปานใดก็อสมตัวหนึ่งมันสามารถบินไปไกลได้หลายปานใด ร้อยเมตร โอ้ย อ่าถ้าเป็นอยู่นี่พูน ร้อยเมตรพุ่นอ่ามันบินกระจายไป อ่าบานนี้ไปหาไปจับอยู่หันนี่กระจายต่อไป นะครับฉะนั้นอันตรายนะครับ อืมอย่าว่าโรคอันนี้ แต่มันป้องกันได้คือรณรงค์มาตลอดตั้งแต่กี่แห่งเป็นคักเป็นแน่นะครับ อ่าฉะนั้นเฮือนใด บ่ทันได้รับทราบเบียมีบ่ ฮู้จักอสมประจำกลุ่มบ่ เออ ฮู้บ่ล่ะ อ่าไป ดูแลกลุ่มเจ้าของนั่นฮู้บ่ อ่า เออ ฉะนั้นอสมเออ หลายคนอสมไปหาก็บ่อยู่เฮือน เออ เออนะครับเบิ่งเด้อ เออนะครับ นี่คือเรื่องทาง อ่า ไข้เลือดออก อ่าเรื่องตัวนี้ก็คงสิ เกี่ยวกับเรื่องที่สองคือเรื่องเดินวิ่ง เดินวิ่งการกุศล